โอเคครับมาเรียนมาต่อกันต่อนะครับ ที่หน้า เจ็ดสิบสอง นะครับ ข้อที่สี่นะครับเขาบอกว่า จากการสอบถามนักเรียนชั้นม หก นะครับ ที่เรียนสายวิทยาศาสตร์จำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คน พบแว่พบว่ามี แปดสิบสาม คนชอบเคมีนะครับ มี ยี่สิบสาม คน ชอบทั้งเคมีและฟิสิกส์นะครับ มี หกสิบแปด คนชอบฟิสิกส์ มี ยี่สิบสอง คนนะครับ ชอบทั้งฟิสิกส์และชีววิทยานะครับ มี แปดสิบสี่ คนชอบชีววิทยานะครับ มี ยี่สิบห้า คนชอบทั้งเคมีและชีววิทยา และมี สาม คนไม่ชอบวิชาใดเลยใน สาม วิชานี้นะครับ ดังนั้นนะครับ มีนักเรียนที่ชอบ มีกี่คนที่ชอบเคมีแต่ไม่ชอบฟิสิกส์และชีววิทยาเนาะ เดี๋ยวเรามาถอดความหมายตรงนี้กันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันมีความซับซ้อนอยู่ แต่จริงๆแล้วถ้าเราดูจากลักษณะเนี่ยนะครับ มันให้เคมีฟิสิกส์ชีวะมาให้และและและหมดเลยนะครับ แล้วก็ให้ไม่เล่นวิชาไม่เลือกเรียนวิชาอะไรเลย สามารถใช้สูตรได้นะครับ แล้วเราก็ไม่รู้ตัวซ้ำทั้งสามตัวถูกไหมอ่ะเราก็ใช้สูตรได้นะครับ แต่นี้ก่อนใช้สูตรนะครับ เราต้องมาดูก่อนว่าจำนวนนะครับของเคมีนะครับ union ฟิสิกส์ union ชีวะเนี่ยนะครับ มันก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบลบอะไรครับ ลบสามคนที่ไม่เล่นอะไรเลย ก็คือลบด้วยสามนะครับ ก็จะได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดถูกไหมเออ ก็มี keyword ตรงนี้ครับหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วก็สามคนลบก่อนอ่ะเมื่อได้สูตรแล้วเราก็ใช้สูตรเลยครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ เท่ากับอะไรครับ อ่า เคมีแปดสิบสามนะครับ บวก เอ่อ ฟิสิกส์หกสิบแปดนะครับ แล้วก็บวกนะครับ ชีวะแปดสิบสี่นะครับ อ่ะ แล้วก็ลบนะครับ อ่า เคมีและฟิสิกส์ยี่สิบสามนะครับ อันนี้ครูก็ไม่ได้เขียนสูตรเนาะ แทนเลขเลย ประหยัดเวลา ยี่สิบสอง ฟิสิกส์และชีวะนะครับ แล้วก็ลบ ยี่สิบห้า เคมีและชีวะนะครับ แล้วก็บวกด้วย x ที่เราไม่รู้ ก็คือซ้ำทั้งสามตัวนะครับ โอเค อ่ะ เราก็ทำการคิดเลขนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ เท่ากับ อ่ะ เดี๋ยวครูขอคิดเลขแป๊บ ร้อยหกสิบห้านะครับ บวก x เพราะฉะนั้นก็จะได้ x เท่ากับ สิบสอง นะครับ อ่า ได้ x เท่ากับ สิบสอง โอเค เราก็มาใส่ห่วงนะครับ อ่า โอเค วาดห่วงนิดนึง อุปกรณ์นี้เขาก็ไฮโซดีนะ ชอบอยู่ อืม นะครับ นี่เป็นเอกภพสัมพัทธ์นะครับ อ่า นี่เป็นเคมีนะครับ ฟิสิกส์นะครับ แล้วก็ชีวะ ถ้าเกิดครูให้ตรงนี้เป็นสิบสองเนาะ โอเค มันให้หาอะไรเนี่ย ชอบเคมีนะครับ ชอบเคมี แต่ไม่ชอบฟิสิกส์และชีวะก็คือตรงนี้ ตรงนี้ตรงเดียวนะครับ นี่ที่ชอบครับ ชอบเคมีนะครับ แต่ไม่ชอบฟิสิกส์และชีวะนะ สิบสองนะครับ x เป็นสิบสองก็มาจากตรงนี้นะครับ อ่ะ แล้วเราก็ไปดูที่อะไรครับ เคมีและฟิสิกส์ อ่ะ เคมีและฟิสิกส์เท่าไหร่ เคมีและฟิสิกส์ยี่สิบสามเนาะ โอเค ยี่สิบสาม ไปแล้วสิบสองก็เหลือเท่าไหร่ครับ สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็เคมีกับชีวะ เคมีกับชีวะมียี่สิบห้านะครับ ไปแล้วสิบสองก็เหลือเท่าไหร่ครับ สิบสาม อ่า เพราะนั้นตรงสีฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นชอบเคมีอย่างเดียวนะครับ ก็เท่ากับเคมีมีทั้งหมดเท่าไหร่ลูก แปดสิบสาม เนาะ ก็เอาแปดสิบสามลบสิบเอ็ดลบสิบสองลบสิบสามนั่นเองนะครับ ก็เป็นเท่าไหร่เอ่ย แปดสิบสามลบสิบเอ็ดลบสิบสองลบสิบสามก็ได้อะไรครับ สี่สิบเจ็ด คนนะครับ โอเค แค่นี้เองนะครับ โอเคนะครับ เออ นักเรียนจดไม่ทันก็ stop แล้วก็จดนะครับ อ่ะ ขอข้อที่ห้าเนาะ ครูก็จะเป็นช็อตๆนะ วิดีโอมันจะได้ไม่เยอะเกินนะครับ อ่า ในการสำรวจนักเรียนห้องหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับความชอบนะครับ ในการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย พบว่านะครับ นักเรียนในห้องนี้ชอบเรียนวิชาดังกล่าวอย่างน้อยหนึ่งวิชา คำว่าอย่างน้อยหนึ่งวิชาก็คือทุกคนต้องเรียน ไม่มีกรอบข้างนอกนะครับ และมี ยี่สิบสี่ คนชอบเรียนคณิต มี ยี่สิบสอง คนชอบเรียนภาษาอังกฤษ มี ยี่สิบเอ็ด คนชอบเรียนภาษาไทยนะครับ มี ยี่สิบเอ็ด คนชอบเรียนเพียงวิชาเดียว และมี สี่ คนชอบเรียนทั้งสามวิชาเนาะ โอเค อ่ะ นะครับ เอ่อ เท่ากับข้อใดนะครับ เท่ากับข้อใดนะครับ อ่า เอาอย่างอย่างจำนวนนักเรียนที่ชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย แต่ไม่ชอบเรียนวิชาคณิตนะครับ เป็นเท่าใดนะ อ่า เราก็วาดห่วงนะครับ อันนี้นึกอะไรไม่ออกก็วาดห่วงก่อนนะครับ เวลาสอบดีไหม <laughs> นึกอะไรไม่วาด อ่านะครับ ไม่ต้องมีหัวข้างนอกนะครับ เพราะว่ามันมันต้องเลือกเรียนนะครับ ก็จะมีอะไรบ้างคณิตนะครับ ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ภาษาไทยทอทหารนะอ่ะหูใส่ไป A นะครับ B C D E A B อ๋อ นักเรียนบางอันเราไม่ต้องใส่ เดี๋ยวก่อน เรารู้ตัวนี้เห็นไหม มีสี่คนชอบเรียนทั้งสามวิชานะครับ ตรงนี้เป็นเลขสี่ไปก่อน A B C D E F อ่ะ โอเคนะครับ โจทย์ถามอะไรเนี่ย โจทย์ถามว่า ชอบเรียนภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยแต่ไม่ชอบเรียนคณิตก็คือตรงไหนเอ่ย ชอบเรียนภาษาอังกฤษ อ่า แต่ไม่ชอบเรียนคณิตนะครับ ตรงนี้นะคือสิ่งที่โจทย์ถาม โจทย์ต้องการหา C บวก E บวก F นะครับ เท่ากับเท่าไหร่นะครับ โอเค เราก็มาดูสมการกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ เริ่มที่อันแรกครับ คณิตศาสตร์ ยี่สิบสี่ คน ก็จะได้อะไรครับ อ่า ก็จะได้อะไร สมการมีอะไรบ้าง A บวก B บวก D นะครับ แล้วก็บวก สี่ ถูกไหมอ่ะ บวก สี่ เท่ากับ ยี่สิบสี่ ก็จะกลายเป็น A บวก B บวก D เท่ากับ เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ เป็นสมการที่หนึ่งอ่ะ ภาษาอังกฤษมี ยี่สิบสอง นะ ภาษาอังกฤษก็จะมีอะไรครับ B บวก C บวก E เนาะ แล้วก็บวก สี่ เนาะ เท่ากับ ยี่สิบสอง ครูย้าย สี่ เป็นลบเลยนะครับ เป็น สิบแปด อ่ะ เป็นสมการที่สอง ส่วน ยี่สิบเอ็ด คนชอบภาษาไทยก็จะมี D บวก E บวก F บวก สี่ ย้าย สี่ ไปลบกับ ยี่สิบเอ็ด ก็เหลืออะไรคะ สิบเจ็ด เป็นสมการที่สามนะครับ แล้วก็ชอบเรียนวิชาอย่างเดียว ยี่สิบเอ็ด คนชอบเรียนเพียงวิชาเดียว เพียงวิชาเดียวก็คือ A บวก C บวก F เนาะ วิชาเดียวก็คือข้างนอกตัวเดียวนะ ยี่สิบเอ็ด เป็นสมการที่สี่ อ่ะ มีสี่สมการครับเด็กๆ โอเค อ่ะ มีสี่สมการ มาทำไง โจทย์ต้องการอะไรเนี่ย C E F เนาะ เราอาจจะไม่ต้องรู้ทุกตัวก็ได้นะครับ อืม C E F นะครับ อันไหนมี C E F บ้าง อ่าเราเอาเราเอาหนึ่งสองสามมาบวกกันสิอ่าลองดูนะ อ่าบวกกันมา หนึ่งสองสามเนาะ A เอาหนึ่งสองสามบวกกันนะ ครูขออนุญาตลบบรรทัดนี้ทิ้งไปก่อนนะครูงง เราย้ายสีไปแล้วนะโอเคอ่ะ ลาบวกกันเนาะ เดี๋ยวนะเอาบวกกันหมดเลยเอาบวกกันหมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง เอาบวกกันหมดเลย อ่าลองบวกกันหมดเลยนะครูลองดูนะ เดี๋ยวเผื่อมันติดตัวแปรครูบวกกันหมดเลยนะ เอา C ทำงานบวกเลย A อ่าได้ สอง A อ่าบวกกันหมดเลยนะ สอง A บวก สอง B บวก สอง D ใช่ไหมเนี่ย บวก สอง C บวก สอง E บวก สอง F เท่ากับ ยี่สิบ สี่สิบ ห้า หก เจ็ดสิบหกอ่ะ เป็นเจ็ดสิบหกเนาะ อืม แล้วก็ไง ดึงดึงสองออกเอาสองหาร กลายเป็น A บวก B ไอ้ทำไม D ครูมา A B D C E F เท่ากับเท่าไหร่ สามสิบแปดนะ สองหารนะเออ แล้วนักเรียนดูตรงนี้เห็นไหมสมการที่หนึ่งครับ มันเป็นยี่สิบเห็นไหมเนี่ยตรงนี้เป็นยี่สิบ อ่าก็บวก C บวก E บวก F นะครับเท่ากับสามสิบแปด C บวก E บวก F ก็เท่ากับ สามสิบแปดลบยี่สิบครับ เพราะฉะนั้น C C บวก E บวก F ก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบแปดเห็นไหมตรงกับที่เราต้องการหาพอดี นักเรียนก็ไปสรุปคำตอบนะครับเพราะฉะนั้นชอบเรียนภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยแต่ไม่ชอบเรียนฟิสิกส์สิบแปดคนนะครับ โอเค สิบแปดคนนะครับ อ่ะ คลิปนี้สอง สองอันพอ เดี๋ยวครูหยุด